อ้าว จะวิ่งมาทำไมถนนนู่นน่ะ นี่เหอะ เขายิ่งเหยียบกันตายอยู่เมื่อวานนี่ มึงนี่ยัง ไม่ต้องมาเถียง ไม่ต้องมาเถียง รถมา แม่บอกรถมา อ้าว เถียงจังเลย พูดอะไรนี่เถียง เถียงตลอด ไม่มีอะไรที่จ่อยไม่เถียงอะ เดี๋ยวแม่ดูก่อน ถุงไหนมันถุงใหญ่ๆ แม่ตักมาให้ต่างหากอะ บอกอะไรไม่ได้เลย เถียงอย่างเดียว มา มานี่เลย แม่บอกรถมา เห็นไหมล่ะ มันมาจริงไหมล่ะ แม่จะโกหกทำไมอะ แม่ไม่อยากเห็นรถเหยียบใครตาย อ้าว อ้าว มันติด เนี่ย รูมันมี ทำไมไม่เอาใส่ทางนี้แล้ว โอ้ย โง่เง่าเต่าตุ่น ใครมันโง่เง่าเต่าตุ่น หือ นั่น รถมาอีกแล้วนะ แม่บอกนะ พูดไม่ฟัง กินเร็วๆ เมื่อวานแม่มาตอนเย็นเรียกไปไหนมาล่ะ แม่ซื้อไก่มาเมื่อวานเนี่ย อดกินเลยไหม อดเลย แม่พี่ตุลกินหมดแล้ว ถุงข้าวอีกแล้วเนี่ย ข้าวอันนี้ไม่มีขนม วัดไม่มีทำบุญแล้ว กินข้าวเร็วๆ รถไอ้เปามันวิ่งผ่านไปแล้วนู่นน่ะ เดี๋ยวพี่ตุลร้องตาย เห็นรถไอ้เปาผ่านหน้าบ้าน เมื่อกี้ก็ไม่มา โอ้ เปามันทำไมเพิ่งมาวะ อิ่มเปล่าล่ะ เอาอีกไหม แม่ไม่เจอไอ้ข้าวมันเลยเนี่ย มีนมให้ลูกกินไหม เอาอีกถุงหนึ่งอะ เพื่อแม่มาเย็น พรุ่งนี้มึงก็หิ้วอีก อ่ะ แม่ให้อีกถุงหนึ่ง ไหวไหมคนเดียวสองถุงอะ ทำถุงเลอะทั่วถนน เขาด่าเอา ด่าแม่นี่แหละ ไม่ได้ด่ามึงอะ อ่ะ อ่ะ กินเถอะ นั่นรถมาอีกแล้วนะ เร็วๆ เลย ก็ตักมาให้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะ ต้องให้สองถุงอีก ดูท่าจะหิวจัด มาคอยล่วงหน้าแล้ว ไม่ต้องเรียกเลยวันเนี้ย น่ะ เสียงรถออกมาแล้วน่ะ เห็นไหม เสียงรถขึ้นน้ำเขาน่ะ ได้ยินไหม น่ะ น่ะ รถตะเลียนมาแล้วน่ะ รถตะเลียนมาแล้วน่ะ เร็วๆ เลย เหยียบเอา นั่น เขาไม่เหยียบหรอก เขาไปทางนู้น ทำอะไร ทำอะไร ถอนโอ้ เออ เออ เขาไปแล้วลูก เขาไปแล้ว มา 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 โอ้โห มันคนละทางกันแล้ว แม่บอกแล้วว่ารถ รถ รถ บอกไม่ค่อยจะฟังกัน แม่ไปแล้วนะ กินเร็วๆ เลย แม่ไปแล้ว รถตะเลียนไปแล้ว เขาไม่เหยียบหรอก เขาถอนโอ้เขา